สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆทำนะคะ การเป่าสีนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ พู่กัน นะคะ พู่กัน หลอดดูดน้ำเรานี่นะคะ แล้วก็สีโปสเตอร์สีต่างๆเลยนะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็มี จานสีนะคะ จานสีซึ่งคุณครูเมย์ใส่สีลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มี น้ำสำหรับล้างพู่กัน แล้วก็มีผ้าเช็ดมือและสุดท้ายเลยนะคะ คือกระดาษ A4 ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราใช้พู่กันนะคะ เลือกสีตามที่เราชอบเลยนะคะ จุ่มลงไปในสีนะคะ จากนั้นก็นำมาหยดลงที่กระดาษนะคะ ตามจุดที่เด็กๆชอบเลยนะคะ แล้วคุณครูเมย์ก็จะเป่านะคะ คุณครูเมย์เลือกสีอื่นเพิ่มนะคะ เลือกจุดที่เด็กๆชอบเลยนะคะ จากนั้นคุณครูเมย์ก็จะเป่าสีเขียวเพิ่มนะคะ คุณครูเมย์ล้างพู่กันนะคะ ล้างพู่กัน เช็ดผ้านะคะ แล้วก็มาเลือกสีอื่นทีนี้คุณครูเมย์เลือกสีเหลืองนะคะ คุณครูเมย์ก็จะหยดลง ตามที่คุณครูเมย์ชอบเลย นะคะ ล้างพู่กันนะคะ เป่าค่ะ ทีนี้คุณครูเมย์จะเป่าสีเหลืองเพิ่มนะคะ ต่อไปสีสุดท้ายที่คุณครูเมย์เลือกนะคะ สีแดงนะคะ คุณครูเมย์ก็จะเอาลงตามที่คุณครูเมย์อยากให้มันอยู่นะคะ จุดลงไปเลยนะคะ แล้วคุณครูเมย์ก็จะเป่านะคะ เป่าสีของคุณครูเมย์เสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆดูผลงานของคุณครูเมย์นะคะ คุณครูเมย์อยากเห็นผลงานของเด็กๆบ้างนะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมนี้นะคะ พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอของเด็กๆกลับเข้ามาในไลน์กลุ่มของอนุบาล1อนุบาล2และก็อนุบาล3นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมอื่นนะคะ บ๊ายบาย